ทุกคนวันนี้น้องปายมาอีกแล้ว มาตกปลากระโห้แต่ได้ปลาอะไรไม่รู้
ไหนดูสิ
ปลาทอง
ปลาคาร์ฟ
เร็ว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  มาแล้วเร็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 ว
อ่า
ทุกคนเราก็ได้ตัวแรกตัวเดิมนี่
ตัวปลาอะไรปลาคาร์ฟโอเค
ปลาคาร์ฟไปปล่อย ได้
เป็นไงมั่ง
ได้ตัวแรก
ไปลุยกันต่อ
ดูกัน
โอเคพ่อ
นี่นะ ไป
ปลาอะไรรอบนี้
ปลากระโห้เลย
กระโห้แน่นอนเลยนะ มาตกปลานะครับพี่ ไออีกแล้วเหรอ โอ้โห รอใช่ไหม รออะไร
ปลากระโห้
รอปลากระโห้
โอ้อีกแล้วปลากระโห้
ใช่ป่ะดูดิ
ได้ไง
ต้องใช่ใช่ไหมเอางั้นขึ้นมาดู หลังขวาปลาไปนู่นแล้วซ้ายแล้วขวาอยู่ไหน อืม มั่วตลอด เอาเร็ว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 
ปลาช่อนนะ
โอ้โห ใช้อีกละ
คนได้ปลาคาร์ฟไปแล้วนี่
ไป
อ่ะ ปล่อย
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 ไปสิ
อ้วนเลย
เราต้องหาปลากระโห้ไปปล่อย ไปต่อ กระโห้ไป ลุย
ทุกคนได้แล้วเนี่ย นี่อ๋อ
ได้อะไรปลาอะไรอีกอะ
ปลาอะไรไม่รู้อะ
เอาขึ้นมาดู
มาแล้ว
อืม นี่มาเข้ามา โอเค โอ้โห
ทุกคนเราก็ได้ปลาปุ้มปุ๋ยแล้วนี่อ้วนสุยเลย
นี่สีทองเลยฮะ
อ้า
ไป ปล่อย
ไปปล่อยปล่อยยังไง
นี่ไงใส่นี่ไง อ่ะ ไหนถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง สองสาม โอเค อีกรูปหนึ่งหนึ่ง สองสาม
ไปตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปเลยปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลาคาร์ฟเหรอ
<laughs> เป็นทำไมวันนี้ได้แต่ปลาคาร์ฟ
ใช่เพราะเหยื่อเราได้จากปลาคาร์ฟหรือเปล่า
อืม เราต้องเอากระโห้สิ ไป
ไปทุกคนอย่าลืมนี่ น้องปลาผสมเองเนี่ย ปลากินแน่นอน
กินแน่นอนใช่ไหมพอไป
ไป
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว ปลาเนี่ย กินใกล้เหลือเกินเบาก็เบา
เบาก็เบาไหนออกไปข้างนอกหน่อยดิเดินไปข้างนอกดิ เดี๋ยวก็โดนเบ็ดพ่อเอามาฝั่งนี้ ปลาอะไรอีก เป็นไงสัมภาษณ์น่ะ ว่าไงตัวนี้
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ใช่ว่าปลาคาร์ฟไม่มีแรงนะ
อ้าวมานี่เร็ว งัดขึ้นมา
ทุกคนได้ปลาคาร์ฟอีกแล้วอ้วน
อ้วนมากเลยฮะ ตัวนี้ขาวหัวนิดเดียวเองสีเอาไปปล่อย
ไปไปไป
เข้ากระชัง อ้าวไป
ไป ทุกคนได้อีกแล้ว
ได้ปลาคาร์ฟอีกอะเด็
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟหรอก
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกนิดนึง ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ละ ลงมา ดูดีๆเร็วๆซ้ายงัดซ้ายไปปลาไปขวาแล้ว ปลาอะไรหนักไหม
ปลาอะไรเบามาก
โอ้โหเบาอีกแล้ว เอาเร็วๆ
ร้อนอะ
เธอไปหน่อย นี่เราอยู่บ่ออะไรนะ
บ่ออะไรอะ
อเมซอนสายหนึ่ง อุ้ยฝนมาอีกแล้วมั้ง เอาเร็วๆ ไหวไหมเนี่ย สรุปไหวไหมเนี่ย
สายตลอดเกินบางที
เอา เอาเข้ามาดู งัดซ้ายไป ไปขึ้นมาสิเหนื่อยแล้วดิ ปลาคาร์ฟอย่างเดียวเลยเหนื่อย มาดู ฮะ
ปวดแขน
ปวดแขน เมื่อวานไปเล่นอะไรนะ
เบิก
ปะเบิก แขนไม่มีแรงแล้วเหรอ เปลี่ยนมือได้นะ โอ้โห มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
มันไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวให้พ่อไหมพ่อเปลี่ยนมือไหมโอ้โหอ่ะ ไหวพ่ออ่ะ
แม่มาช่วยถือดิอ่ะโอเค
โอ้โหเว้ย
โอ้คนเราก็ได้กระโห้แล้วนี่
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเอาถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สองสาม ไหวเปล่า ไหวเปล่าดูหน้าดิดูหน้าดิโอ้โห ดูหน้าดิโอ้โห เอาปล่อย เราก็ได้แล้วใช่ไหมกระโห้เนี่ย
ใช่
ต่อไปอะไรเนี่ย
ปลาครับ
ยี่สกยี่สก
ยี่สกไม่ตก
ฮะ
ยี่สกไม่ตก
กระโห้อีกตัวนะ โอเค
ทุกคนเราต้องไม่ลืมหัวเชื้อน้ำไฟ อ่ะ
รอบนี้
ได้แน่นอนบิ๊กบิ๊ก
บิ๊กบิ๊กอะ
บิ๊กเลย
บิ๊กเลยอะ โอเคไป
ทุกคนได้อีกแล้วนี่
ปลาอะไร
กระโห้เหมือนเดิม
ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม
ใช่เหรอ
ฝั่งนู้นได้เลยน้องไปอยู่ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเร็วเร็ว อยู่ฝั่งนู้นเร็วเร็วเพราะจะปล่อยแล้ว อ่ะ
ทุกคนน้องไปโดนปลาดิใส่แดงเลย
ตัวเมื่อกี้เหรอ ไปต่อ
ใช่
ต่อเปล่า ไป
ทุกคนวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เราได้ปลาอะไรมั่ง
ปลากระโห้ปลาคาร์ฟแล้วก็ปลาปุ้มปุ้ย
ไปเหนื่อยมากแล้ววันนี้
ไปนอน
หน่อยฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไปไปไปด้วยนะ
โอเค
ปลากินแล้วอ่ะ
เอาปลากินอีกแล้วเหรอยังปล่อยไปก่อน ไป เดี๋ยวหัวเชื้อน้องปายค่อยเจอกัน คลิปต่อไปว่าจะได้อะไรอีก ฝากกันด้วย ไปต้องทดลองก่อนใช่ไหม โอเคกลับบ้าน
คนได้แล้ว
ตัวสุดท้าย ปิดคลิปแล้วนะ
ได้ปิดคลิปละ
ตัวนี้ต้องเอากระโห้ปิดคลิปเลย โอเคไป ดูกัน โอ้ยระวังมือ แรงมันดี นี่เราอยู่บ่ออะไรนะอเมซอนสายหนึ่ง มาตกได้นะทุกคน โอ้โห เอาเอาเข้ามาเร็วๆพ่อจะกลับบ้านอยู่แล้วเร็วๆ สปีดหน่อย ไหวไหมเนี่ย
เป็นไงตัวสุดท้ายตัวใหญ่มาก
ไป กลับบ้าน
แต่ว่า
การนี้กลับจริงนะ
ปล่อยเลย
<laughs> กลับแล้วนะ อ่าถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สองสาม
โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอเพราะเธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอ ก็ไม่ต้องหวั่นอะไรฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอรักเราจะอยู่จนตายจะไม่มีวันพังมีแค่ฉันกับเธอไม่ทิ้งกันไปไหนตลอด